สิ่งมีชีวิตลึกลับ และคดีฆาตกรรมปริศนาที่รอการแก้ไข หนังเปิดเรื่องมาที่ครอบครัวหนึ่งที่กำลังขับรถบนถนน และจู่ๆยางก็แตก ผู้เป็นพ่อบอกกับลูกๆว่าไม่เป็นไร และเขาก็ได้ลงไปเปลี่ยนยาง ระหว่างนั้นเองก็ได้มีสายตาของอะไรบางอย่างที่จ้องมองมาที่เขา เขาเดินไปหาภรรยาที่รถ และเขาได้ถูกตัวอะไรบางอย่าง ลากหายเข้าไปในป่า ภรรยาลองเรียกสามี และทุกอย่างก็เงียบลง ตัดภาพมาเจ้าหน้าที่พาทีมค้นหาเข้ามาในป่า พร้อมกับสุนัขดมกลิ่น และอาวุธครบมือ พวกเขาพบร่างของชายคนหนึ่ง และได้พบกับถ้ำบางอย่าง พวกเจ้าหน้าที่ไม่กล้าที่จะเข้าไป เสียงกระสุนดังขึ้น พวกเจ้าหน้าที่ยิงอะไรบางอย่างที่อยู่ในนั้น ซึ่งไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร ที่สำนักงาน FBI เจ้าหน้าที่สกาลี่ ผู้เชี่ยวชาญด้านการชันสูตร เธอสืบคดีร่วมกับเจ้าหน้าที่โมเดอร์ที่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติและมนุษย์ต่างดาว สกาลี่บอกว่าคดีที่เกิดขึ้น พบร่างของเหยื่อหลายคน เหยื่อคนล่าสุดเป็นชายไร้บ้าน แขนและขาของเขาถูกฉีกออกไป เหมือนโดนสัตว์อะไรบางอย่างทำร้าย โมเดอร์เดินไปหยิบแฟ้มคดีมาให้สกาลี่ดู เขาบอกถึงเรื่องตำนานปีศาจแห่งป่าเจอร์ซี่ ที่มีผู้คนพบเจอตัวอะไรบางอย่างที่คล้ายกับมนุษย์ แต่ร่างกายใหญ่กว่าปกติ และที่สำคัญมีรายงานว่าตำรวจได้ยิงตัวประหลาดนั้น และได้พบว่าภายในท้องมีชิ้นส่วนของมนุษย์ จึงเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวนี้มันกินมนุษย์เป็นอาหาร โมเดอร์บอกว่าจู่ๆหลักฐานของคดีนี้ก็หายไป สกาลี่บอกว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่า และน่าจะเป็นฝีมือของสัตว์ป่ามากกว่า ทั้งสองเดินทางมาดูการชันสูตร หมอบอกว่าไม่น่าจะเป็นฝีมือของสัตว์ เพราะมีรอยฟันของมนุษย์ และคนที่ทำร้ายต้องตัวใหญ่กว่ามากๆ ขณะนั้นเองตำรวจพื้นที่ที่ทำคดีนี้ได้มาบอกให้โมเดอร์และสกาลี่กลับไป โมเดอร์บ่นกับสกาลี่ว่าทำไมพวกตำรวจต้องห้ามไม่ให้เขาทำคดีนี้ด้วย เขาชวนให้สกาลี่อยู่สืบคดีที่เมืองนี้ แต่สกาลี่ติดภารกิจ เพราะต้องกลับไปร่วมงานวันเกิดของหลาน โมเดอร์ได้ติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยาน และได้สอบถามถึงคดีที่เกิดขึ้น ซึ่งมันเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว เหยื่อส่วนใหญ่เป็นพวกคนไร้บ้าน เจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่าเขาเคยเห็นชายร่างยักษ์ที่มีท่าทีเหมือนสัตว์ แต่มันก็หนีไปได้ และเขายังพบซากสัตว์บริเวณนั้น เขาบอกว่าถ้าจะหาตัวมันต้องมีอาวุธครบมือ และเขาเองก็ยังไม่แน่ใจที่จะออกตามหามัน โมเดอร์มาบริเวณที่คนไร้บ้านรวมตัวกันอยู่เป็นจำนวนมาก และมีชายคนหนึ่งได้พาเขาไปดูอะไรบางอย่าง ชายคนนั้นหยิบกระดาษให้โมเดอร์ เขาบอกว่ามันคือรูปวาดของตัวประหลาดที่เขาเคยเห็น คนแถวนี้เห็นกันอยู่บ่อยครั้ง โมเดอร์ถามชายคนนั้นว่าทำไมไม่ไปแจ้งความ เขาบอกว่าพวกตำรวจก็รู้เรื่องนี้เช่นกัน โมเดอร์จึงมอบกุญแจโรงแรมที่เขาพักให้เป็นการตอบแทน และแลกกับที่พักของเขา ชายไร้บ้านตอบตกลงทันที ระหว่างที่โมเดอร์นั่งรอจนหลับไป เขาก็ตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆ และก็ได้เห็นว่าเจ้าตัวนั้นมันกำลังรื้อค้นถังขยะทำให้มันตกใจและวิ่งหนีไปในทันที โมเดอร์วิ่งตามไป แต่เจ้าตัวนั้นมันปีนขึ้นไปบนยอดตึก โมเดอร์ลองส่งเสียงเรียกมัน เจ้าตัวนั้นหันกลับมามอง และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามา โมเดอร์บอกว่ามีคนอยู่บนตึก แต่ตำรวจบอกให้เขาขึ้นรถ และขับออกไปทันที ตำรวจบอกกับโมเดอร์ว่าสิ่งที่เขาตามหามันเป็นเรื่องไร้สาระ ที่นี่ไม่มีตัวอะไรอย่างที่คุณบอก โมเดอร์โทรหาสกาลี่และขอให้เธอมาช่วยประกันตัว สกาลี่บ่นโมเดอร์ที่ทำตัวเหมือนกับเด็ก และยังก้าวก่ายคดีที่นอกเหนืออำนาจ แต่โมเดอร์ก็ขอให้เธอช่วยสืบคดีนี้ สกาลี่พาโมเดอร์มาหาผู้เชี่ยวชาญ ด้านการวิวัฒนาการของมนุษย์ เพื่อให้โมเดอร์ล้มเลิกที่จะทำคดีนี้ โดยด็อกเตอร์บอกว่าพวกนี้อาจเป็นมนุษย์โบราณ หรือมนุษย์ยุคหิน ที่ทำการล่ามนุษย์ แต่ก็น่าจะสูญพันธุ์ไปนานแล้ว โมเดอร์แย้งด้วยข้อมูลและหลักฐานที่เขามี และด็อกเตอร์ได้บอกว่า
งั้นจะเป็นการค้นพบที่น่าทึ่งมาก
โมเดอร์นั่งดูแฟ้มข้อมูลของสิ่งที่เขาตามหา ขณะนั้นเจ้าหน้าที่อุทยานได้โทรเข้ามา เขาโทรมาบอกถึงข้อมูลของเจ้าตัวประหลาด โมเดอร์ สกาลี่ เจ้าหน้าที่อุทยาน และด็อกเตอร์ ทั้งสี่มาที่ตึกร้างที่เจอเจ้าตัวประหลาด พอเข้ามาด้านใน ด็อกเตอร์ก็พบกับรอยเลือด ขณะนั้นเอง พวกตำรวจได้เห็นรถของเจ้าหน้าที่อุทยาน และได้นำกำลังเข้าไปภายในตึก โมเดอร์และสกาลี่เดินขึ้นไปชั้นบน และได้พบกับเจ้าตัวนั้น โมเดอร์วิ่งตามไปทันที เขาถูกชนจนล้มลง และเจ้าตัวนั้นก็ขึ้นคร่อมร่างของโมเดอร์เอาไว้ เธอเป็นผู้หญิงที่เหมือนกับมนุษย์ทุกอย่าง โมเดอร์พยายามทำตัวให้นิ่ง แต่เธอก็ข่วนไปที่โมเดอร์และวิ่งหนีไป ระหว่างที่โมเดอร์ทำแผลอยู่นั้น เขาบอกว่าเธอเป็นมนุษย์ และเธอไม่ได้จะพยายามทำร้ายเขา เจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังเข้าไปในป่า พวกของโมเดอร์และสกาลี่จึงรีบตามไป พอมาถึงเขาก็ได้พบกับหญิงสาวคนนั้น โมเดอร์ให้เจ้าหน้าที่อุทยานยิงยาสลบใส่ทำให้เธอล้มลง ทั้งสี่รีบวิ่งไปหาเธอ แต่พวกเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ใกล้กับบริเวณที่หญิงสาวอยู่ จึงไปถึงก่อนพวกของโมเดอร์ จากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้น พอทั้งสี่มาถึงก็พบว่ามีชายคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ และหญิงสาวคนนั้นก็ได้ถูกยิงจนเสียชีวิต โมเดอร์เดินมาที่ร่างของหญิงสาว พร้อมกับเอามือปิดตาของเธอลง เขาเดินมาถามตำรวจว่าทำไมต้องฆ่าเธอด้วย ตำรวจตอบกลับมาว่า
เหตุผลเดียวกับที่คุณฆ่าหมาบ้า
โมเดอร์ไม่พอใจและเดินออกไปทันที ในวันต่อมาสกาลี่นำผลชันสูตรของหญิงสาวมาให้กับโมเดอร์ดู และบอกให้โมเดอร์ปล่อยวางคดีนี้ได้แล้ว ตัดภาพมาที่ในป่าสองพ่อลูกกำลังเดินสำรวจธรรมชาติ ผู้เป็นพ่อเล่าว่าที่ป่าแห่งนี้มีตำนานของปีศาจแห่งป่าเจอร์ซี่ และภาพก็ได้ตัดไปที่เด็กคนหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นลูกของหญิงสาวคนนั้น และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ โมเดอร์และสกาลี่ต้องมาทำคดีการเสียชีวิตของคนในเมือง ซึ่งน่าจะเป็นฝีมือของมนุษย์ดึกดำบรรพ์และเจ้าหน้าที่ยังทำการปิดบังการมีอยู่ของมนุษย์กลุ่มนี้ คิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์กันไว้ หนังเรื่องนี้เป็นตอนหนึ่งในซีรีส์ The X-Files ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ